โขงออนทัวร์ครับ เดินทางมาเยี่ยมมายามบ่าวนิพนธ์คำตากล้าที่โคกหนองนาโมเดลอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศครับทีมงานหลายๆช่อง ยูทูบ ครับมารวมตัวกันอยู่บนนี้ครับพี่น้องนี่เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสก่อนครับพี่น้องนี่บรรยากาศพี่น้องนี่ที่บ้านบ่าวนิพนธ์ครับนี่ครับโอ้โหร้านงามครับพี่น้อง
ยกยอวะ
ยกยอสะดุ้งครับพี่น้องมื้อนี้มาลายสังกัดแห้งครับทีมงานยูทูบเบอร์นะครับบรรยากาศยามแลงครับที่บ้านบ่าวนิพนธ์ครับนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าไปทักทายบ่าวนิพนธ์กันเนาะนี่ครับทีมงานพี่น้องเอ้ยลาชนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
อันนี้จากช่องไหนเนาะครับนี่
เอ เค Channel นำเสนอครับ
เอียงก็
เอ เค Channel นำเสนอ
เอเค Channel นำเสนอครับมื้อนี้มากินข้าวแลงกันเนาะที่
Channel นำเสนอครับ ครับที่คณะกรรมการครับ
โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์นะครับ อันนี้คือคอนเทนต์คือ
ฝากเลยด้วยครับเด้อครับผม
วิถีชีวิตของคนอีสานเนาะ
<laughs> อีสานครับผม
ครับพี่น้องนี่
ครับผมครับ
เอ เค Channel ครับพี่น้องนี่
นำเสนอครับ
ฝากติดตามนะครับนี่
ครับผมครับครับ
วันนี้มากินปิ้งไก่ทาปลาแดกฝีมือเมียบ่าวนิพนธ์เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
สูตรแบบลาวๆเนาะแต่ว่าได้กินที่ฝั่งไทยครับ
สุรลาครับโอ้แซ่บครับเคยกินแล้วจริงๆเลยครับแซ่บครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปตามหาบ่าวนิพนธ์ครับคุณนะอยู่โคกหนองนาครับกำลังเกลือปลาอยู่ครับอ้าวหัวหน้าบ่าวภูไทยดำบ่มาบ่เพิ่นว่านะ เอฟ ซี นะบ่าวภูไทยดำสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
นี่เอาทักทาย เอฟ ซี ผมเนี่ยครับนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับมาแล้วครับตัวเป็นๆเลย
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้มาต้อนรับแม่โขง ออนทัวร์ครับ มาเยือนถิ่นนิพนธ์คำตากากันอยู่ใกล้ๆบ้านผมมาแหละครับ
ครับ
นี่เมนูครับ
เป็นยังเนี่ย
นะ
หมูเกือกฝุ่นบ่หรือไม่ยัง
โอ้ยปวกเกลือครับนี่เอาล้างแล้วล้างแล้วครับนี่
บ่เกือกเนาะ อันนี้สูตรยังเนี่ยสูตรนี่
อันนี้สูตรกำลังฮิตกำลังนิยมกันเลยครับกำลังนิยมกำลังฮิตกันเลยนี่ครับ
ครับ ครับ
เอ่ออบปิ๊บครับหมูอบปิ๊บผมเห็นเขา
หมูอบปี๊บ
เห็นแม้นผมเห็นเขานิยมเอ็ดกันนั่นนะก็เลยเอาลองมา
สูตรที่บาภูที่ดำนี่ทำนี่มันดังใน TikTok
ดังใน TikTok
ใช่ไหม
แต่ว่าที่นี่ดังในโคกหนองนา
ครับ
เพราะว่าผมเอามาทาประเดะครับ
ครับ ครับ
เป็นหมู หมูสามชั้นเสียบ
อันนี้คือหมูสามชั้นอบปี๊บทาปลาแดก
ทาประเดะ
โอ้โหสูตรเด็ดพี่น้องเอ้ย
เกิดมาผมเคยเอ็ดนี่แหละครับ
สูตรเด็ดครับครับผมนี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งรุ่นกันครับว่ามันสิไหม้หรือว่าสิสุกกันนะ
สามสิบนาทีครับสามสิบนาที
อีกครึ่งชั่วโมงเนาะ
อีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาเปิดตอนเปิดเบิ้ง
โอเคครับโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเบิ่ง
โอเค
บ่าวนิพนธ์เพิ่นยกยอเนาะ
ครับ ครับไปเบิ้งไปเบิ้งครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะพี่น้องครับบ่าวนิพนธ์ครับกำลังยกยอสะดุ้งอยู่กลางหนองซักโคกหนองนาหลังบ้านเป็นครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเนาะพี่น้องเอกมื้อนี้ครับทั้งทีมงานบ่าวเอทีมงานบ้านนาแล้วก็ ยูทูบ ช่องสาราดิโอครับพากันมาเยี่ยมมายามบ่าวนิพนธ์คำตะกาและก็น้องปิ่นครับกำลังยกยอสะดุ้งหาปลามากินแรงครับพี่น้อง เป็นจังไดเนาะทางนั้นฮะ เป็นจังไดเนาะ
ครับบาทเดียวเอาคุณก็ได้
เอาสวัสดีครับบ่าวเอทีมงานบ้านนาสวัสดีครับ
เสมอมันเสมอมันแค่เก่าผู้มาจากบ้านบอกคนประจอมดาวเอกครับสวัสดีครับ
ครับกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ ครับเอา ไลฟ์สดเอาทักทาย เอฟ ซี มาแล้วนี่
เขาบอกว่าจะเอามาแต่ใส่ดอกบะเบก็ได้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุ ผู้สุคนครับโอ้เป็นโอกาสดีครับได้พอแม่โขงออนทัวร์อีกเทียหนึง
ครับ
กับบรรยากาศอบอุ่นที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับ
นี่แหละไปปิ้งพี่น้องกินกัน
เห็นไหมครับ กลับมาเฮ็ดเฮียนต่อครับ หลังจากที่ไป
ปลาน้ำโค้งเลย
เฮ็ดภารกิจอยู่ทางอุดรธานีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
ปลาโคกน้องหน้าเนี่ย
ครับ
มาสานต่อโครงการให้มันเสร็จครับเพราะว่าเฮาสิได้ฟ้าวไปถ่าย
ครับ
เอ็ม วี เพลงพี่น้องครับ
ครับ
ติด เอ็ม วี เพลงของอาจารย์ภูศรีวิไลหนึ่งสองเพลงครับ
ครับ
พี่น้องกันหาติดตามเมืองเด้อนะครับ
ครับ
มื้อนี้บรรยากาศอบอุ่นครับนำพาพี่น้องไปเบิ่ง
กินเข่าอยู่
ป่า
แค่สะดุ้ง
ในสาครับไลฟ์สดบ่ครับเนี่ย
ไลฟ์สดครับไลฟ์สดครับ
โอ้พี่น้องหูจักบ่าวเอบ่เนาะในช่องนี้
นี่ สวัสดีครับติดตามทุกคลิปเดินทางบ่าวเอทางบ่าวนิพนธ์ทางบ่าวสาราดิโอทางบ่าวภูไทดำ
มีคนหูจักบ่
เอฟ ซี ผมนะครับที่เพิ่นคอมเมนต์มาครับ
ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
ครับนี่ครับ
มื้อนี้แม่คงสิกินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับมีเมนูเด็ดๆแล้วก็สินอนน้ำกันพร้อมแม่นบ่ครับมื้อนี้
ครับ วันนี้ครับทั้งปิ้งไก่ปิ้งเป็ดก็กินครับวันนี้
ครับ ครับพี่น้องก็จังถ่าติดตามเบิ่งคลิปย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นะครับเอาไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันผู้ใดเพิ่นกำลังสาธิต
นี่ครับบรรยากาศสดๆยามแลงครับ
น้องนะก็มีมีกันครับหลายกัน
อ้าว
แต่ว่าหมายถึงว่าน้องนั้นมันตัวใหญ่กว่า
โอเคครับ
มันเป็นปลาตะเพียน
โอ้ยครับพี่น้องครับเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่โขงทีมงานแม่โขงออนทัวร์ครับวันนี้
ครับผม ครับแล้วก็สวัสดีคุณสาราดิโอครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ครับ เอ้า
โอ
บ่าวนิพนธ์ครับแนะนำตัวด้วยครับนี่
้ สวัสดีครับ พี่น้องทีมงานอ่า เอฟ ซี ของแม่โขงออนทัวร์ครับ ตอนนี้อยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ เออโอเคโอเค
กขอบคุณแม่โขงออนทัวร์ครับมื่อนี้ออนทัวร์มาหาบ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับมาหอดหม่องอยู่อำเภอคำตากล้าสกลนครตอนนี้กำลังเบิ่งอ่า
สาระสาระดีโอ
พี่ สาลาดิโอครับ
ยกสะดุ้ง
ย่อกระดุงยกยอยกกระดุงเอาปลา
ผมเบิ่งแล้วยกจังได้กะมันนะ
ปลาขังไว้ครับขั้นบ่ถือก็จักสิว่าจังไดครับกระดุงบ่หมานขั้นบ่ถือแต่ว่าเพิ่นหมานอยู่เพิ่นยกเพิ่นก็ได้ปลาอยู่ครับ
อืม <laughs> เพิ่นมีคาถาสังทองเพิ่นว่านะ
อ๋อ
แม่นครับ
เสสังมังคลายาจามิวะ
ครับ
ไปล่าสัตว์มาพุ่ม
จังได้ก็ได้กิน
<laughs> บ่าวนายครับบ่าวนาย
ครับผม
ให้เจ้าถิ่นยกได้บ่
ฮะ
ครับโอ้บ่เคยยกนะ
นี่เจ้าถิ่นยกนี่เจ้าถิ่นนี่
อ๋อเจ้าถิ่นแล้ว
แม่นครับ
โบรู้แล้วบ่เคยยกรู้สึกว่าบางนี่จมขนาด
นี่พี่น้องครับมาเบิ่งบ่าว นิพนธ์คำตะกาครับ ยกยอสะดุ้งครับถิ่นนอซะตัวเองเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิต ผมยกไม่เป็นนะ
ไปเบิ่งครับมานี่พ้นสิยกสะดุ้งพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอานี่ นี่พี่น้องเอ้ย
แนวถนัดมันยกขายกแข้งไว้ถนัด
บ่าวนิพนธ์ยกยอสะดุ้งเนาะเออระวังขาสั้นเด้อเจ้า
โอ
ยกกระดุมยกที่ไหน้เนาะ
เด้อ
คือบ่
บัดนี้
เป็นบ่
เนาะคือบ่เนาะบัดนี้พ่อข่อยเอ้ย
แนวบ่เอ๋มักก็
มันมันมัน
เจ้าของสระบัดนี้โอ้ยโอ้สามตัวอยู่เอา
โอ้ อะไรอยู่
อืมพอดีเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียพอดีล่ะสาม
พอดีครับหนึ่งพอดีครับหนึ่งพี่น้องนี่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 
พอดีละ
ตัวกับ
ได้ปลา
พอดีละ
เจ้าของ
สามตัว
พอได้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 
พอได้ ไอ้ให้ให้เมียตัวหนึ่ง
อ่า
อืม
พีเอลหนึ่งตัว แล้วก็พ่ออีกหนึ่งตัวพอดีสามตัวพี่น้องเลย
ปิ้งปั่นทีมงานกินมาเลย
ครับ
นี่แหละครับปลาโคกหนองนาครับว่าใหญ่เท่าปลาน้ำโขงดอก
อ่านี่เบ้าที่พูดครับอยากกินปลานางน้อยนี่ไปกินอยู่บ้านผมปลานางใหญ่อยู่ฝั่งลาว
ปลานั่งน้อยป่ะครับ ต้องถามแล้วก็ว่าจะกินปลาฟังไหนครับ
<laughs>
อันกินปลานักน้อยพักนี่ก็
ผมก็เล่นบอลโน่
ครับ
พอได้พอได้กินอยู่ครับ
หัวมวนกันไปครับพี่น้องครับพี่น้องครับบรรยากาศ
โอ้น้องนะน้องเจ้านี่ปลาลายเนาะ
แต่คันอยากกิน
น้องนะ
โอ้หลายอยู่นะครับหลายหลายอยู่
ลายเนาะครับเนาะ
คำตะกา
นุ่นเอาแล้วพุ่นนะพุ่นเนี่ยนี่
เอ อ อย่าไปกินอย่าไปกิน
ยังยัง
<laughs> พี่น้องครับ
ปลาเลยลูก
มาลอยกินปลานี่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 
โอ้เห็นตรงนี้เรายกกระดุงหยุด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 
พุ่นนะ โอ้โหครับ
ครับแม่นครับ
คิตตี้คิตตี้คิตตี้หยุดเลย
ฝากติดตาม นางร้อยเอ็ดนะครับ
คิตตี้ป่ะนี่
เอา
ตี้ครับ
โอ้อยากอาบน้ำบ่คิตตี้นี่
โอ้
ลองจะบานดีกว่าทุกพี่
ฮะ
นี่ครับ
มันบ่หนักปานใดเนาะเพราะว่ามันกระดุงหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
แม่นครับ
ลองจะบานเนี่ย
มันต้อง
ลองอีกจะบานหนึ่งเด้อ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
ครับจะเห็นฝีมือนะ
อ่า
ยกโยสะดุ้ง
คันบ่คันบ่ถือกเนี่ยต้องสงสัยครับคันถือกเนี่ยปกติครับ
ถ้าบ่ถือแสดงว่าปลาจำศีลครับ
เพราะว่าปลาขังไว้นะครับเว้ย
ไปเบิดพูดเด้มันออกไปพุ่นเด้
<laughs>
มันบ่มานี่เด้
ครับ
มันตื่นเฮาแล้ว
แม่นแท้ว่านแหครับแหท่านผู้กับวานบาทเดียวเอาขึ้นบ่ได้เลย
ครับ ครับ
แหห่างได้แต่ตัวใหญ่เด้อแหห่าง
ครับ โอ้เบิ่งลูกมันนะออกลูกออกหลานมาล่ะ เฮ้ยมึงดู มันยกจังไหนมันยกจังซี่วะยกกระดุงอ่ะ
<laughs>
แม่นอยู่นะ
โอ
โอ้
ยพี่น้องเอ้ย
้
บาทสองแห่งหมานครับ
โอ้
มัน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 
สะดุ้งนี่เข้าสี่โตห้าโตครับ
มันมันมัน
พี่น้องเอ้ย
สะดุ้งเบาได้คือหมานแท้นี่สะดุ้งซาราดิโอนะ
ขนาดบ่ได้เสกวิชาสังท่องใส่ได้นี่
ครับ
มาว่ามันคือไปหนาอะไรเงี้ย
เอ้ย โอ้ย
เขาจะเอาปลาจังไหนล่ะ
สวัสดีครับเทอรี่อีเวนเจอร์แล้วก็สวัสดีคุณคำพางดวงนารา
จับเอาบัดนี้มือนึง
คุณสุพนัทครับ ที่เข้ามารับชมและก็คอมเมนต์ครับพี่น้องนี่คุณนะบ่าวแขกผู้ที่ดำครับกำลังบินไล่สดครับนี่คุณนะครับใช้โดรนบินถ่ายทำครับ ยกยอสะดุ้งแบบ วี ไอ พี พี่น้องเอ้ย
โดนครับ อันนี้คนยกให้เบิ่งพี่น้องเลยเจ้าของ
สวัสดีครับคุณพี่สมศักดิ์ภูคองจิตครับที่เข้ามารับชมแล้วก็
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเอา สาวปีนเนาะสาวปีนมาอยู่เนาะมื้อนี้เนาะไผสิมา
คอมเมนต์มานี่ครับแม่โขงออนทัวร์เดินทางมาเยี่ยมมายามบ่าวนิพนธ์ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศที่บริเวณบ้านหลังกะเบิ่งน้องปิ่นแม่บ้านนางเอกของบ่าวนิพนธ์กำลังเฮ็ดกับข้าวสู่กินครับนี่บรรยากาศยามแลงครับห้าโมงแลงครับนี่ โครงการบ้านในฝันของบ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับเกษตรพอเพียงพี่น้องเอ้ยนี่ทั้งป่าทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็พืชผักที่เพิ่นปลูกตามริมสระริมพื้นที่สี่ไร่กว่าๆของบ่าวนิพนธ์ครับข้างหน้าแม่น ไอ้บ่อเลี้ยงกบครับนี่บ่อเลี้ยงกบของบ่าวนิพนธ์กับน้องปิ่น ที แอล ครับนี่นี่ น้องนี่ อันนี้แม่นบ่อเลี้ยงกบครับนี่นี่นี่ นี่ครับ กบเต็มหนองเลยครับ บรรยากาศนะครับ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ บ้านบ่าวนิพนธ์ครับมีสองหลังครับหลังทางซ้ายที่เป็นสีเขียวๆจะเป็น ไอ ห้องพักของบ่าวนิพนธ์กับน้องปิ่นส่วนฝั่งขวาจะเป็นเอาไว้ให้พ่อแม่ เวลาเพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับได้พักนะครับ ลองนี่ บรรยากาศยามแลงครับไลฟ์สดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่นครพนมเดี๋ยวจะกลับไปตัดต่อให้คลิป ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับ นี่ครับแม่บ้านครับแม่บ้านของ คุณพี่ บ่าวภูไทดำกับ บ่าวนิพนธ์ครับสวัสดีครับ
อันนี้เห็ดอะไรอ่ะที่เอามาให้
ไม่รู้ครับ
เห็ดไม่รู้
ไม่รู้
สวัสดี
สบายดี
สวัสดีค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับนี่น้องปิ้นครับแม่บ้านบ่าวนิพนธ์แล้วก็ แล้วก็แม่บ้าน ผู้ไทดำเนาะกำลังให้กับข้าวสู่กินเนาะ
กำลังแกงเห็ดใส่ผักติ้วเด้อ
นี่พี่น้องเอ๋ย เอาตอนนี้น้องปิ้นตอนนี้พี่กำลังไลฟ์สดอยู่นะเอา
เอา เอาอะไร
แนะนำช่องหน่อยอ่ะอ่ะเร็ว
กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องแม่ปิ้นน้องทีเอลนะเด้อในช่อง YouTube แม่ปิ่นน้องทีเอล
อ่า ตอนนี้น้องปิ่นมี YouTube เป็นช่องของตัวเองกับลูกสาวเนาะ
แม่น
ชื่อช่องยังของเจ้าฮะ
แม่ปิ่นน้องทีเอล
แม่ปิ่นน้องทีเอลฝากไปกดติดตามและรับชมมาด้วยครับ นี่ครับแม่บ้านของบ่าวนิพนธ์ครับกำลังแกงเฮ็ดสุกินเนาะ
พี่น้องเป็นกำลังใจให้นะเด้อ กำลังแกงเฮ็ดนี่มาเบิ่งหน้าตาเฮ็ด
นี่พี่น้องเอ้ยแกงเฮ็ดสูตรลาวครับนี่
นี่
ผมซื้อจากข้างทางครับ
แกงเฮ็ดใส่ส้มติ้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเบิ่งเอานี่
มาตอนเพิ่นครับ ครับโอ้โหพี่น้องเอ้ยหมอกเต็มกล้องเลยครับ
<laughs>
<laughs>
นี่แซ่บ
แซ่บเนาะแซ่บเนาะใส่ยังไงนี่เจ้านี่
ใส่ปลาแดกเหนียวแซ่บมันขาดบ่ได้อยู่แล้ว
นี่ ใส่ปลาแดกแนว ครับนี่พี่น้องเอ้ย
ใส่ปลาแดก
เป็นบุญเป็นวาสนาครับได้กินแกงเฮ็ดฝีมือ
แกงเฮ็ดแล้วก็มีปีกไก่ทาปลาแดกนำเด้อมื้อนี้
ผู้สาวฝั่งลาวครับ ครับ เมื่อกี้ซิมตีนไก่เจ้าสองตีนแซ่บแฮงติดใจเลยไหม ปิ้งไก่ทาปลาแดกถ้ามาโคกหนองนานี่ครับต้องกินปิ้งไก่ ทาปลาแดก
ต้องกลับมากินเด้อวันนี้
ครับของน้องปิ่นครับแม่นแล้วครับ
ต้องได้กลับมากินเพราะว่า
ครับ ค่อยว่าไก่เจ้าได้คอกันดับไม่ค่อยแถว <laughs> พี่น้อง
แซ่บ
ครับ กลิ่นส้มออกหอมขนาดนี้
นี่
อันนี้เห็ดก่อครับนี่เห็ดก่อผสมกับเห็ดดินครับนี่ครับ
เห็ดกรอบ
เห็ดก่อผสมกับเห็ดดินอันนี้แกงกี่ถุงนี่
แกงเบิดเลย
หมดเลยเนาะแสดงว่าสองสองถุงจะมีเห็ดก่อเห็ดตะไคร้
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่
บ่ฮู้จักเลย
บ่
ครับ เพิ่นบอกว่ากินได้ก็ซื้อเลยนะเมื่อกี้นะ
อืม
นี่พี่น้อง
บ่แน่ใจก็เลยเอาข้าวเหนียวใส่
ครับ
คันข้าวแลแสดงว่ามีเห็ด
อันนี้แล่เลยบ่แล่นี่
อันนี้บ่แล
บ่แล่แสดงว่ากินได้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยนี่
แม่นกินได้คันข้าวแลนะแสดงว่าเห็ดตายเบื่อ
เจ้านี่ก็เก่งเนาะเจ้าเก่งเนาะรู้จักทุก ทุกวิธีเนาะในการเฮ็ดกับข้าวเนาะอันใดเบื่อบ่เบื่อนะ
รู้จักอยู่ แม่น
นี่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ หนุ่มๆพากัน นั่งกินลมชมวิวเบิ่งบรรยากาศนี่ครับบ้านโคกหนองนาโมเดลครับนี่บ่าว ผู้ไทยดำครับกำลัง บินโดรนถ่ายภาพมุมสูงเก็บภาพบรรยากาศ ให้ เอฟ ซี ได้ชมครับติดตามรับชมภาพหรือว่าคลิปย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ช่อง ผู้ไทยดำเอ็กเวนเจอร์ครับ นี่พี่น้องครับบ้านนี่งามพี่น้องนี่ซองลังครับนี่ บ่าวแขก
ครับ
อบหมูบ่แม่นไหมไอ้ตี้
เอ้ยระดับผมแล้วมันไม่มีไหมครับ
ครับนี่ พี่น้องครับ
ยังอย่าพึ่ง ครับ
เว้ย ช่องผู้ใดว่านี่มาคอมเมนต์นี่ทีมงานบ้านนาเพิ่นว่ามันไผว่าคุ้นๆนะนี่ เว้ย ฮะเปิดเปิดเปิดบ่าวเอเปิดเปิดเลยเปิด นี่
ไม่ต้องเติมก็ได้ครับ
นี่ครับ อันนี้คืออบหมูสามชั้นสูตร บ่าวผู้ไทยดำครับนี่ติดตามรับชมคลิปย้อนหลังได้ที่ช่องบ่าวแขกด้วยครับ นี่ครับนี่กำลังอบครับกำลังจะสุกครับ
ข้าวปลาแดกอบปิ๊บ
นี่ครับหมูทาปลาแดกอบปี๊บ ว่าไงครับคุณพี่จาก ยูทูบ ช่อง เอ เค Channel ครับนี่เป็นไงครับ
เอ เค Channel นำเสนอครับผม ก็โอ้สนุกสนานครับวันนี้
แค่ได้กินก็แซ่บแล้วเนาะ
ครับผมอบอุ่นครับบรรยากาศอบอุ่นพร้อมอาหารกันก็จะแซ่บกันเลย
โอเค ขอบคุณนะครับ อันนั้นคือหอย หอยหวานหวานไหมครับ รู้สึกว่า ครอบครัวคุณ ผู้ที่ดำเนี่ยครับขาดหอยไม่ได้
พวกน้องหน้าบอลนี่พ้นได้นี่ครับงบขึ้นมาบางไดหั่นนะ
แม่นอยู่บ่ครับแม่นอยู่บ่บ่แม่นนะครับนี่นี่พี่น้องเอ้ย ต้มหอยหวานครับสูตรเมีย บ่าวผู้ที่ดำครับนี่นี่ครับนี่กำลังต้มครับจิ้มเจียวซีฟู้ดครับ นี่
แซ่บ
นะครับ ส่วนบ่าวนิพนธ์กับบ่าว ยูทูบ ช่องสารดิโอครับกำลังติดลมยกโยสะดุ้งครับนี่ พูดนะครับ ใกล้ๆพูดนะ โอ้ยลูกพี่พอแล้ว ปลามันสิมดนองค่ะนะ ครับ พอแล้วครับนี่ <laughs> นี่ครับ ครับ บ่าวนิพนธ์ติดใจสะดุ้งมานของบ่าวสารดิโอครับพี่น้อง ยกแต่ละบาทได้ปลาเทื่อละครึ่งโลครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมสิพาเข้าไปชมบ้านบ่าวนิพนธ์ว่าข้างในนี้เป็นยังไงครับนี่ตอนนี้ครับอยู่ระหว่างการตกแต่งข้างในเดินสายไฟแล้วก็ตีฝ้าตีห้องครับพี่น้อง ครับ บ้านส่วนตัวครับพี่น้องนี่บ้านส่วนตัวเป็นคล้ายๆรีสอร์ทครับ ครับอันนี้คือบรรยากาศด้านในของบ้านพัก ของ บ่าวนิพนธ์ครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างครับตกแต่งภายในครับนี่กำลังใส่ ไฟแล้วก็ใส่ไอ้กั้นห้องแล้วก็ตีฝ้าครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เป็นบ้านอาจจะสไตล์โมเดิร์นครับพี่น้องนี่ครับอันนี้คือบรรยากาศที่ แม่โขงออนทัวร์ครับมาเยี่ยมมายามบ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับที่สกลนครครับนี่ครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆครับอยู่แล้วมีความสุขอบอุ่นครับ นี่พี่น้อง นี่นี่ ครับ อยู่ระหว่างการกั้นห้องแล้วก็เดินสายไฟครับจุดนี้นะนี่นี่นี่ เป็นบ้านชั้นเดียวคล้ายๆรีสอร์ทครับ ส่วนบ่าวนิพนธ์ครับกับบ่าว สราดิโอกำลังติดใจในการยกยกสะดุ้งครับส่วนบ่าว ผู้ที่ดำครับนี่พี่น้องนี่นี่อยู่ข้างหน้าผมใกล้ๆนี่ครับกำลังถ่ายรูปครับ
อยู่เนาะ ปลาสามหมื่นตัว
กินแห้วครับกินแห้ว
บ่ได้เลยปลาสามหมื่นตัวครับบ่ได้ยักตัว
<laughs>
เอาเอามามามาขึ้นมาขึ้นมาพอแล้ว
โอ้ยน้องบรรยากาศม่วนมีความสุขครับนานๆทีพบกันครับ คุณนะ มื้อนี้ครับหลากหลายเมนูครับ เหลือกุ้งนะเบาเบาแขกเหลือกุ้งในกุ้งนะ กุ้งอยู่ใน
เต้นบ่
เออมันมันไม่เต้นแล้ว
ไม่เต้นแล้ว
เออ
โอ้ทำ
ทำเลยทำเลยคั่วเลยคั่วแล้วก้อยเลย เพราะว่าถ้าเอาไว้พรุ่งนี้มันจะไม่อร่อยครับ
เอาก้อยกุ้งเต้นบ่
เอาครับเอาเอาเอา
เราเนี่ย
เพราะว่าถ้าถ้าพรุ่งนี้มันจะไม่อร่อย
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
สำหรับวันนี้พี่นั่งบ่อยกับกำลัง สับนะครับสับ
สับ
นะครับ
สับขาหลอกบ่
กำลัง
สับขาหลอกครับ
สับไก่
สับไก่เนาะ
ให้คุณลุงเป็นคนชิมเลยครับ
เอากระดูกไว้ให้แม่โขงกินเด้อมื้อนี้
มาเราได้ครับให้คุณลุงเข้าเฟรม
ฮะ
เสี่ยวกระดูกไว้ให้แม่โขงกินมื้อ
เลยนะครับ
เรานี่เว้าเก่งเนาะ
นี้
แซ่บแซ่บครับ
ไอ้เนื้อไก่ไว้ให้ผัวนะกระดูกไก่ไว้ให้ค่อยกินมันนี่ไหม
จิ้มแล้วเนี่ยแซ่บแซ่บตลอด
กิน
เดี๋ยวขอจะกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณลุงชิมครับคุณลุงเป็นคนชิมผู้หลักผู้ใหญ่ชิม
อาชิมเลย
อันนี้ล้างมาแล้วเป็นปะ
เปิด ปฐมมาเลิกให้ครับ
ตานี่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 
นี่พี่น้องครับปิ้งไก่ครับทาปลาแดกสุกแล้วครับ
แซ่บแซ่บแซ่บพอดีเลย
ครับ
นัวนัว บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแล้วนี่
ครับ
สบายดีพี่น้องฟังลาวสุขุทุกคนเด้อแล้วก็ติดตามตลอดช่องไอ้ก็ได้สวัสดีครับ
ดีครับไก่ข้าวไปแล้วกินน้ำจิ้ม สาวลาว
นี่พี่น้องครับมื้อนี้ครับเป็นบุญวาสนาครับน้องปิ้นครับ สาวลาวผัวฝั่งไทยเบ่าวนิพนธ์คำตากล้าพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่ทาปลาแดกสูตรเด็ดให้กินครับ
อืมแซ่บแซ่บ
มาเด้อครับมากินกันครับนี่ บรรยากาศม่วนๆครับ ยูทูบ ครับหลากหลายช่องครับทีมงาน
แซ่บแล้วครับกินข้าวกระดูก
เหมือนกระดูกครับ
เบ้าผู้ที่ดำแล้วก็ ยูทูบ ไอช่องสารดิโอครับนี่มากินข้าวแลงกันครับนี่ น้องเอ้ยสุดยอดครับอาหารแซ่บวันนี้ครับ
มาน้ำตั้งเลยเด้อ
โอ้รู้สึกว่าแบตอ่อนแล้วครับพี่น้องครับ
เอาเกลือไหมปลา
โอ้ยจะเสียเอาเป็นเลย
เอาเลยจัดเมนูมาเลย
น้ำจิ้มกระดูกได้อย่างเนาะ
โอ้ปลาไหม
เฮ้ยไป คอยจะเอาเมื่อได้บาทนี่
ฮะ
คอยจะเอาเมื่อได้บาทนี่คอยปลาโค้งมากคอยก็จะเอาปลาโคกน้องหน้าเมื่อได้บาทนี่
เอาเมื่อบ่ พูดแล้วพี่น้องเอ้ย
แลกกันครับ
คุณน่ะปิ้งไก่อยากกินเอากินเอาปลาก็ได้ละสิเมื่อแล้ววันนี้
เบิร์ดได้กินเป็นโตแหละกินผู้เดียว ต้องเจอไหนวะ
ไปเลยแครอทคิตตี้
ต้องจิบปิ้งต้องจิบปล่อย เดี๋ยวมันตาย
ปิ้งกันนะครับแหมไฟมันมีอยู่ ชิมปลาโค้งน้ำหน้ากันก็ครับ
เบานิพนธ์ครับนี่ซิม นี่ครับนี่ปิ้งไก่คำหนึ่งนี่
โอ้นี่ป่ะครับ
บออันนี้เอาไว้ให้แม่โขงพี่ให้ผัวกินอยู่พี่
อ่าครับ ฮะ พี่ลึกแล้ว
ว่าโอ้
พี่น้องครับ
อืมจะซ่อมไป
บัดผมมาหน้าน้องปิ่นครับให้กินตีนไก่บัดผัวให้กินขาไก่พี่น้องเลย พี่เลือกแล้วมักผัวเนาะแพงผัวนะครับ
ของแซ่บไปให้ผัว
แม่น
เอ้ยแรงจะได้หายรางวัลแล้ว
เดี๋ยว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 เอาซะ น้องปิ่น กินก็กินวะนี่อันนี้หรือว่าให้ค่อยนี่
ฮะ อันนั้นย่างอีพอดหาตินน้อยๆ
คุณแล้วจะค่อยกินอะไรนี่แน่พี่น้องนี่ นี่ครับนี่น้องปิ้นครับให้ผมกินตีนไก่ครับส่วนบ่าวนิพนธ์ครับกินขาไก่ครับ
ผู้ใดดำเส้นรู้ผู้ใดดำ
เออ
ผู้ใดดำกินหยังก็เป็นแต่แซ่บอะครับลองลองซิมั้งครับ
แม่นบ่ครับ
แมนแมนเห็นผู้ใดดำกินหยังก็แซ่บ
นี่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 
อื
เอ
ม
อ
อืม
เฮ้อเฮ้อเราได้บ้างเลย
พี่น้องครับถือใกล้ยาก
เป็นไงครับ
อืมไม่กุ้งเหรอ ต่ำ
กดมือคือคือเก้าครับคือคือคือเก้าครับ น้องปิ้นครับน้องปิ้นคือเก้าแล้ว
ฝีมือฝีมือบ่โตมันบ่ครับ
นี่ครับวันนี้ครับ
บ่โตเลยแซ่บคือเก่า
เมนูครับมีหลากหลายชนิดครับนี่
ครับครับ
ครับ
กุ้งเต้นครับกุ้งเต้นนี่นี่นี่กุ้งเต้นนี่นี่ อันนี้ก้อยครับก้อยก้อยนี่
เดี๋ยวให้ปิ้นก้อย
ก้อยกุ้งเต้นครับพี่น้องนี่
สังขวาดเท่าไหร่
สูตรน้องปิ่นเหมือนเดิมครับ
สังขวาดเท่าไหร่อย่าง
ปิ้งเลยครับปิ้งนะอย่างเดียว
พี่ไข่สุกไหมเนี่ย
บอก
ปิ้งหรือว่า
โอ้
เอานี่ดีกว่าไม่ได้ทำอะไร
ทำทำอะไรกิน สังขวาด
ไม่เค็ม ยัง
ปลาแม่น้ำโขง
ปลาปลายอน
เนาะเฮ็ดอย่างอีก
หอยหวานครับหอยหวาน
พอแล้วมั้ง
ก็
เอาวันหลังดีกว่า
ตรงนี้เนาะ
อืม
อย่าโดนเบียด
ปิ้งมาสักหน่อยไหมปิ้งไว้ให้ท่านผู้กำกับชิมสักหน่อย
โอเคเอาสักสักพวงหนึ่ง
ปลาแม่น้ำโขง
ปิ้งเอาไม้เอาไม้จำ
ครับ
เอาปากมา
หอยหวานแม่โขงหอยหวาน
หืม
เคยกินจะบอกหอยหวาน
บ่เคยครับ
เอาเอานี่ดึงเอาเลยนี่ดึงเอาเลยดึง
เดี๋ยวนะเอ๊ะ
ดึงดึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดึงเลยนี่
นี่ครับ เมนูหอยทุกครั้งที่ผมมาออกทริปครับเบา
เลย
ผู้ติดตามครับนี่ขาดหอยไปเลยครับ เมื่อก่อนนี่หอยจูบวันนี้หอยลายครับนี่หอยหวานหอยลายนะนี่ นี่
ป้อนเลย
นี่พี่น้องนี่ สุดยอดครับ
แบตแบต
กินแค่เบียร์แซ่บเลยครับ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
หาจับไปหามา
โอเคเนาะ นี่พี่น้องครับ บรรยากาศม่วนๆครับเป็นใครที่อยู่ ไอเขตบริเวณนี้ครับก็ขอซื้อนะครับมากินข้าวในกันครับข้าวแรงที่โคกตรงหน้าโมเดลบ้าน บ่าวนิพนธ์ครับกำลังตั้งวงกันครับพี่น้องนี่
ปิ้งของเรา
บ่าวเทอรี่เอเวนเจอร์
แม่นบ่
บ่าวภูมิมันว่าจะกินหอย
นี่บ่แนวแซ่บ
หอยหวานนะบ่าว
โอ้แนวแซ่บแล้วนี่
บ่าวผู้ได้ดำครับส่งกันมากินเนี่ย
กินครับผม
โอ้หวานครับ
หวานเนาะ
หวานมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนวแซ่บกินเอากินเอาแนวแซ่บครับ
ครับ
สวัสดีครับบ่าวเทอรี่
เอเวนเจอร์ เอาไปหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อ
ครับไก่ไก่
เดี๋ยวนะ
เออยกยกยกคือโซมาจัดเลยเออนี่แหละ
อันนี้ต้องไป
อ่า
อ่าอ่า อ่า
ไม่น้อยกินบ่ได้ครับ
เอาเลยสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับผม
บอกมันบอกว่าพี่หน่อยครับ
หอยหวานครับหอยหวานมาจากทะเลนะฮะ
ของแซ่บ
อ่า
อันนี้รุดเดี๋ยวก่อน
จะมาเรียนครับ
ครับ
ไก่กินบ่ได้
นี่คุณพี่น้อง
ต้องอย่างไงผู้เฒ่า
เดี๋ยวผมจะมีเมนูเด็ดเมนูหนึ่งนำเสนอท่านผู้กำกับ
อุ้ย วันนี้ครับมีความสุขครับอาหารป่าหรือว่าปลาน้ำโขงอาหารทะเลมาทุกอย่างครับ
อ่าขอเอ เป็นตากล้องให้หน่อยดิ
นะ
อร่อยครับ
อ่าต้องให้ท่านผู้กำกับ
อ่า ครับ
อ่าด้าน production ของเราคือบอกเอทีมงานบรรณาพาท่านผู้กำกับ
นี่ นี่ครับ
มาคุณอาเดี๋ยวจะมีเมนูเด็ด
นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับบ่าวนิพนธ์ครับกำลังจะเอาปลา
อันนี้เป็นเมนูจาก
ย้อนไปปล่อยอยู่หนองซ่าครับ
แม่โขงออนทัวร์เนี่ย
แม่โขงออนทัวร์ครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราก็คือแม่โขงออนทัวร์นำปลาแม่น้ำโขง
ครับ นี่ ตอนนี้ เอฟซี บ่าวนิพนธ์มาคอมเมนต์ว่าสบายดี
สวัสดีครับ
คุณเสน่ห์
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออคุณเสน่ห์สบายดีคุณนิพนธ์นะครับนี่นี่
วันนี้ก็ขอบคุณ
แซ่บมาเนี่ยแซ่บ
แม่โขงออนทัวร์ครับเอาปลาปลาย่อน
ครับ ครับ
ปลาย่อนนี่หรืออีกชื่อหนึ่งคือคือปลาสังขวาต
ปลาสังขวาส
เป็นแบบเป็นปลาเนื้ออ่อนที่แซ่บครับเป็นปลาที่อยู่แม่น้ำเดี๋ยวมื้อนี้จะปิ้ง
ครับ ครับ
ปะทะกันกับปลาโคกน้องนาของเรานี่
เอ้ย
นี่เจอปลาสวนโคกน้องนาเขาปะทะกัน
นี่
กำลังปิ่งพอดีกำลังปิ่ง
อันนี้แม่นสะดุ้งไออันนี้แม่นปลาไอสะดุ้งไอบ่าว ยูทูบ ช่องซาริโอบ่นี่
แมนครับแมนแมนแมนกระดูกคนม่านหมานครับ
เจ้าเจ้า เจ้าของเพิ่นยกครับ
มานเทว่านี่
ครับ
อืม
มันยังบ่เอือมันบ่เนี่ย
มา แล้วจะปิ้งประชันกันอะไรกันจีภาคเกลือจังหน่อย
โอ้ย คุณอุดมครับน้องปิ่นบ่าวนิพนธ์ไม่เงาแล้วมีทีมงาน ยูทูบ มาป่วนเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้ครับสดแจ้งครับมื้อนี้ครับ <laughs> คาดแต่หมอลำเนาะบ่าวเนาะ
โอ้งั้นบ่ได้ครับช่วงนี้เพราะว่า
<laughs> เออ
อ่าเป็นมาตรการป้องกันเฝ้าระวังโควิดนะครับเนาะ
โควิด ครับผมครับ
เอาไว้ โรคภัยไข้เจ็บอันนี้มันหนีแล้วกันครับเขาจังมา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 อ่าขึ้นบ้านใหม่น้ำกัน
ครับ ครับผม
แล้วก็จังสิเอา หมอลำมาแล้วก็ขึ้นไปลำแต่ว่าผู้ใดมีก่อนได้ก็
ครับ ครับเฮ้ยบ่าวเอคือเงาแท้เจ้าเงียบเงาแท้เจ้าเนี่ยเอ้า
ไว้เป็นตากล้องให้ครับ
คุยเนี่ยเจ้าคุยแน่
เป็นตากล้องให้คุณลุงครับวันนี้ครับ
ฮะ โอ้ตากล้องนะครับเนาะนี่ครับ
ครับเป็นเป็นทีมงาน production ครับ
บอกเองก็จ้าจะได้คืออยากเรียนแต่หนังสือ
โอ้ย ครับ
คือเรียนได้พิเศษนะ
อยากเรียนแต่พิเศษเรียนมาจบเลย
โอ้ยหายเต็มหน้ากูเลย
อ้าว
โอเคโอเคโอเค
อันนี้จะเป็นปลา ปลาปลาย้อนครับท่านผู้ครับ
ครับ
ท่านผู้ครับท่านน่าจะเคยกิน
เคยกินอยู่ครับเคยกิน
ปลาสังขวาตปลาแม่น้ำนะครับเนาะแสบปลาเนื้ออ่อน
แซ่บแซ่บ มันมัน
แต่แต่ว่าผมมักไปมกมากกว่า
แมนแมนหมก
มกใส่เครื่อง ปลาเนื้ออ่อนที่ยังกระแสบแต่ว่า เจ้าของปลาที่เอามาวันนี้บอกว่าปิ้งอร่อยเหมือนกันแม่โขงออนทัวร์บอกว่าอร่อยมาพี่น้องปิ้ง
เอาละครับพี่น้องครับบรรยากาศพอหอมปากหอมคอครับมาเยี่ยมบ้านบ่าวนิพนธ์แล้วกันน้องปิ่นน้องทีเอลที่
<coughs> เอาเดี๋ยวให้
โคกหนองนาโมเดล
ทาง
อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง
สาราดิโอไปปิ้งปลาโคกน้องหน้ากันมาเบิ่งเราก็แสบมัน
เดี๋ยวขอยุติคลิปไว้สำนี้ก่อนครับเดี๋ยวกลับบ้านนี่ผมจะ รีบตัดต่อคลิปลงเป็น อี พี ให้รับชมการมาเยี่ยมมายามบ่าวนิพนธ์ครับเฮ็ดแนวกินแนวแซ่บว่าจะเป็นเมนู
เป็นเผยนคร
ปลาน้ำคลองเฮ็ดปลาเฮ็ดอินหรือว่าปลายกโยสะดุ้งบ่าวนิพนธ์กับบ่าวสาราดิโอครับเพิ่นไปตึกสะดุ้งมาครับอยู่หนองสะบ่าวนิพนธ์ครับได้ปลามาเกือบสิบโลพี่น้องเอ้ยเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับนอกคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ